สวัสดีครับ สวัสดีพี่เพื่อนๆ FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้เข้ามาพบกับผมน้องผกา Free day Channel นะครับผมใครที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับได้มากับพี่หนุ่มนะครับผม
ครับผม ครับผมสวัสดีครับผม หนุ่มนะครับจากช่องคนเดินทางยังจำกันได้ไหมเอ่ยนะครับ ที่เมื่อก่อนเราสองคนจะเดินป่าด้วยกันบ่อยๆนะครับวันนี้เราจะไปทำอะไรนะ
วันนี้ผมกับพี่หนุ่มนะครับผมจะเอาชีวิตรอด1วันนะครับผม
ครับผม
ก็ไม่รู้นะครับผมจะเอาชีวิตรอดได้หรือไม่นะครับผม
ครับ
ก็อุปกรณ์ที่ผมได้เตรียมมาก็จะมี
มีด
มีดนะครับผมมีดเล่มนี้ก็ไม่คมนะครับผมแต่
ไม่คมนะ
ไม่คมก็
ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้นะครับผมแล้วก็ได้เอาไฟฉายมานะครับผมที่ พี่นกส่งมาให้ผมนะครับผมต้องขอบคุณพี่นกมากๆครับผมที่มีน้ำใจให้นะครับผม
ครับผม
ก็ถ้าพี่ๆ FC คนไหนที่อยากจะส่งของมาให้ผมก็ส่งมาให้ได้นะครับผมไปดูที่เพจนะครับผม
<laughs> โอเคครับ <laughs>
<laughs> ก็เตรียมข้าวสารมาด้วยนะครับผม
ครับผมแล้วก็หม้อหุงข้าวนะครับอยู่ในหม้ออยู่ในกระเป๋าผมนะครับ
ใช่
ส่วนที่พักเนี่ยเราจะไปสร้างกันเองนะวันนี้
แล้วก็มีเบ็ดด้วยนะครับผม
ครับผมมีเบ็ดด้วยอันหนึ่งสองอันคนละอันนะครับ
เบ็ด
เดี๋ยวพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยรอดูกันนะครับ ว่าเราเนี่ยจะสร้างที่พักยังไงนะครับ
ใช่
แล้วก็จะหาอาหารกันยังไงโดยที่มีอุปกรณ์ที่จำกัดแบบนี้นะครับ โอเค
ก็ตอนนี้ก็ ฟ้าครึ้มเลยนะพี่นะ
ฟ้าครึ้มเลยครับดูท่าเหมือนฝนจะตกนะครับผม ดังนั้นที่พักของเราเนี่ยก็ต้องกันฝนได้ในระดับที่ดีนะครับ
ยังไม่รู้นะ
ไม่รู้มันจะตกหรือเปล่า
ว่า ใช่เพราะ
ครับผมแต่ถ้าตกขึ้นมาละถ้าเราที่พักเราดีถ้าตกก็ไม่เป็นไรเราต้องสร้างที่พักให้ดีๆเพื่อ
ผมกับพี่หนุ่มเนี่ยหา ที่นอนในค่ำคืนนี้จะเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ครับผม ครับ
รอดูกันแล้วกันนะครับผม
ครับผมผมกะว่าผมเนี่ยจะพาน้องผกาไปนอนที่ที่ผมไปลุยฝนมานะครับตรงนั้น
ไปดู
น่าจะเหมาะนะครับผมน่าจะเหมาะที่สุดแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นลำธารสายเดียวกันนะครับผม ไปยัง
โอเคตอนนี้ไปลุยพร้อมๆกันเลยนะครับผม
ไป
ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ มาถึงสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับพี่วินเพื่อน
ครับผม
ผมก็ได้มาเจอกับต้นเต่านะครับต้นเต่าล้างนะครับผมที่กินได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดกิ่งมานะครับผมเอาไว้
เป็นคันเบ็ด
ใช่คันเบ็ดนะครับผม
อันนี้ต้นยังไม่โตนะ
นี่ตัดตรงนี้เลยนะพี่นะ น่าจะได้นะ
ได้ปะ
ยาวเกินตัดครับ
เอาเกินนะ
มาส่องนั่นนะ
โอเค
โอเคได้นะ
ก็ติดเลย
มันเบ็ดเลยนะพี่นะ ไม่ไง
โอเค เอาหมดแล้วกัน
ไม่แน่นเด้อพี่
นั่นดิ ลำธารนี้น่าจะไม่มีปลาไซโลหรอก
ไฟโลแล้วพี่เบ็ดขาดเลยใช่ไหม
เย้ ไซโลก็โดดลงมาจับเลยน้ำตื้นเลย อ๋อ
ที่มาเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว นะ
จำไว้หน่อยนะ
โอเคเชือกที่เหลือเก็บไว้นะ
เดี๋ยวไปหา
เหยื่อ
เหยื่อ
เอาอะไรเป็นเหยื่อดี
เอาอะไรก็ได้พี่ ที่ปลากินได้อะ
แต่เราตัดเอาเนื้อ
<laughs> มันจะดีเหรอ
ก็ไม่ดีสิโยม นะละ
ไปหาเหยื่อกันเถอะนะ
ไปเราเดินไปด้วยหาเหยื่อไปด้วย
โอเค
ไป กินน้ำเหรอ
กินแต่เราพี่
ไป
ตอนนี้พี่เพื่อนๆ ผมก็ได้มาถึงแล้วนะครับ
ครับผม
ในค่ำคืนที่ตรงนี้แหละนะครับ ที่เรา จะพักกันนะครับผม
ครับ
ผมก็จะวางเบ็ดไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยว สร้างที่พักก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปตกปลานะครับผม
ครับเดี๋ยวฝนตก
ตอนนี้ ใช่เดี๋ยวฝนตกตอนนี้ก็เหนื่อยมากๆครับผมกระเป๋าก็วางไว้ตรงนี้นะผม ผมกับพี่หนุ่มนะ จะสร้างที่พักนะผม จะ มาสร้างที่พักยังไงนะผมต้องหา อะไรเยอะมากครับผม
ครับผม
เดี๋ยวจะใช้แน่นี่เลย
ใบกล้วยนะครับผมใบกล้วยป่าเป็นหลังคานะครับเราปูพื้น
ใบกล้วยนะผม ใช่ พร้อมที่จะไปยังพี่
พร้อมแล้ว
โอเคเดี๋ยวไป
ไป
ดูพร้อมๆกันเลยนะครับพี่ๆครับ
ครับผม
นี่ผมกับพี่หนุ่มนะครับผม ได้กลับมาแบก ไม้ไผ่ก็นานแล้วครับผมก็นี่นะครับผม ในมัดได้ อันนั้นก็เสร็จแล้วนะครับผม ได้เหลือแต่ใบตองอย่างเดียวนะครับที่จะมาปู หลังคานะครับผม นี่ว่าน่าจะเป็นเพลิงมาแง่นแหละพี่
ได้ครับผมเพิ่งมาไงครับ
นี่ครับผม เพิ่งมาแง่นก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่นะครับผม ให้เดี๋ยวมาปู ไปคุยกันเลยนะครับ
อืม เอ้า ผ่านแล้วจ้า ยังไม่มีเทียมขาดเลย แต่ฮะโอเค
ตอนนี้นะครับพี่เพื่อนผมก็ได้ซักที่พักนะครับผม เอาชีวิตรอดนะครับผม
ครับผม
ผมก็ได้ซักที่พักก็จะประมาณ80หรือ110นั่นแหละครับผม
ครับผม
ไม่ถึงร้อยไม่เต็มร้อยนะครับผม
ก็ ไม่ 100% นะครับ
ใช่
แล้วไฟเราก็ก่อติดแล้วนะครับผม
นู่นเลยนะครับผมพี่หนุ่มก็ได้ก่อไฟติดแล้วนะครับผม
ครับ
ก็ช่วงนี้ก็ประมาณช่วงเย็นแล้วนะครับผม
ครับผมประมาณ 5:30 นะครับ
ใช่ 5:30 นะครับผม ผมกับพี่หนุ่มนะครับผมก็ไม่ได้ เอาชีวิตรอด
รอด ครับผมเพราะว่าเราไม่ได้ออกไปหาอาหารอีกแล้วนะครับ
ใช่ไม่ได้เอาชีวิตรอดจบคลิปนี้นะครับผม
เพียงไว้เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าผมไข้ขึ้นนะครับผมจริงๆแล้วผมไม่สบายมา
ใช่
3-4 วันแล้วนะครับเนื่องจากว่าผมลุยฝน ไอ้คลิปลุยฝนของผมใครที่ดูคลิปของผมจะเห็นอยู่ผมลุยฝนทั้งคลิปเลยนะครับแล้วก็ทำให้ผมไม่สบายหลังจากนั้นผ่านไปประมาณวันหนึ่งผมไม่สบายเลยนะครับแล้วก็ยาวมายัน4 วันวันนี้วันที่4ก็ยังหายไม่ดีนะครับจริงๆก็เกือบหายแล้วแหละผมนึกว่าคงจะเป็นอาการเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวก็คงหายคือพอตกเย็นมาผมไข้ขึ้นอีกแล้วไม่รู้ว่าผมเป็นมาลาเรียหรือเปล่าแต่ผมไปเจาะเลือดรอบหนึ่งแล้วนะครับไม่เจอเชื้อนะครับผม โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะไปเจาะเลือดอีกรอบนึงนะครับแต่เราสองคนคงจะต้องจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ต้องขออภัยด้วยนะครับที่เราไม่ได้หาอาหาร ใน วิธีการเอาชีวิตรอดให้พี่ๆเพื่อนลุงป้าน้าอาเนี่ยได้ดูกันนะครับผมต้องขอไปจริงๆนะครับไว้โอกาสหน้าเราสองคนจะมาแก้มือใหม่นะครับผมรอให้ผมหายดีก่อนนะครับ
ใช่ ใช่ เพราะว่าตอนนี้พี่หนุ่มก็ หัวร้อน มากๆเลยนะครับผม
ตัวร้อนครับผม
ใช่ตัวร้อนทั้งตัวเลยนะครับผม
หัวร้อน
แล้วผมกับพี่หนุ่มเนี่ยต้องรีบกลับบ้านนะครับผม
ครับ
ก็ต้องเดินทางกลับบ้านก็ไกลมากครับผม
ครับผมเดินไปจริงๆเดินไม่ไกลหรอกแต่เราต้องขับรถไปอีกไกลนะครับ
ใช่ครับผม
ครับผม
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้นะครับผม
ครับผม
ไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับผม
ครับ
ว่าผมกับพี่หนุ่มเนี่ยจะไปถ่ายสถานที่นี้สถานที่ไหนต่อนะครับผม
ครับผมโอเคเอาไว้ผมหายดีแล้วมาแก้มือ วิธีการเอาชีวิตรอดที่นี่ใหม่ก็แล้วกันนะครับมาครั้งต่อไปก็จะเป็นการหาอาหารมากกว่าที่พักเราก็เสร็จแล้วนะครับมาครั้งต่อไปถึงใบตองจะแห้ง
ผม
เราหาใบตองมาปูใหม่ก็แค่นั้นเองนะครับที่เหลือเราไปตกปลาหาอาหารนะครับผมไว้แก้มือใหม่นะครับผมไม่สบายจริงๆนะไม่ได้โกหกนะครับผม
โอเคนะครับผมลาไปก่อนนะครับพี่ๆครับ
ครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับผมฝากช่องด้วยนะครับผม
ครับผม